นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานบายศรีสู่ขวัญข้าวสืบสานตำนานพระแม่โพธิ์ศพณวัดเสวตวันวนารามตำบลเหนืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นหนึ่งในประเพณีสำคัญของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่สืบทอดกันต่อมาแต่โบราณโดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งหกเขต พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนให้การต้อนรับ นายนิคมปัญจวัฒน์นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมกันออกตรวจปัสสาวะสามเณรจำนวนประมาณหนึ่งร้อยรูปที่โรงเรียนปริยัติสามัญวัดประชานิยมอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เพื่อตรวจหาสารเสพติดที่อาจจะมีการแพร่ระบาดเข้าสู่โรงเรียนวัดซึ่งเป็นมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด นายกองเอกสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานในพิธีเนื่องในวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี สองห้าห้าห้า โดยมีผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกอาสารักษาดินแดนจากทุกอำเภอจำนวนมากร่วมพิธีมอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยแก่บุตรข้าราชการและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทย และพิธีอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นางนิพาสุวรรณสุจริตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดปี สองห้าห้าห้า โดยมีส่วนราชการภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆได้นำสิ่งของเช่น รถจักรยานยนต์ตู้เย็นหม้อหุงข้าวเตารีดไฟฟ้ารถจักรยานน้ำตาลทรายพัดลมและเงินสด ไปมอบให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์นำไปเป็นรางวัลร้านมัจฉากาชาดในงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นประธานเปิดงานประเพณีบุญคูณลานและมหกรรมของดีอำเภอคลองชัยประจำปี สองห้าห้าห้า ซึ่งชาวอำเภอคลองชัยได้ร่วมกันจัดขึ้นที่สนามที่ว่าการอำเภอคลองชัยมีการจัดกิจกรรมขึ้นมากมายประกอบด้วยสู่ขนข้าวเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวนาการประกวดขบวนแห่บุญคุณลานและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยได้รับความสนใจจากชาวอำเภอคลองชัยและอำเภอใกล้เคียงร่วมงานเป็นจำนวนมาก นางวนิดา ศักการโกศล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบสอง ตรวจติดตามผลการดำเนินงาน โครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี โครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหลังน้ำลดที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ซึ่งโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สามหมื่นสิบเอ็ด ราย หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง นายนิทัศน์ผู้วัฒนกุล อธิบดีกรมทรัพยากรธรณี นายปรัชญาจินจันทรวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะได้ร่วมกันแถลงข่าวความก้าวหน้าการขุดค้นซากดึกดำบรรพ์ภูน้อย ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโคกสนาม ตำบลดินจี อำเภอคำม่วง ล่าสุดมีการค้นพบจำนวนมากกว่า หกร้อย ชิ้น ประกอบด้วยพบซากกระดูกไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในประเทศไทย คล้ายคลึงกับไดโนเสาร์มาแมนซิซิซอรัสของประเทศจีน และมีการค้นพบไดโนเสาร์กินเนื้อสกุลใหม่ของโลก นายบุญทรงเตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตรวจพื้นที่พิพิธภัณฑ์สิรินธรศูนย์ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาบ้านโพนซึ่งเป็นแผนงานโครงการที่จังหวัดกาฬสินธุ์เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดอุดรธานีรวมสามโครงการเป็นเงิน แปดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านบาทโดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะให้การต้อนรับ นายชูชาติหาญสวัสดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตรวจติดตามพื้นที่โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยฟ้าฝั่งลำน้ำชีห้วยกุดแคนบ้านแจ้งจมตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นการบริหารจัดการน้ำเป็นระบบทั้งการแก้ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งที่จังหวัดของบในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดอุดรธานีจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเพื่อพระราชทานผ้าห่มกันหนาวประจำปี สองห้าห้าห้า ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกุฉินารายณ์โดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เป็นผู้แทนนำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมามอบให้เด็กคนชราที่มีฐานะยากจนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอากาศหนาวในเขตพื้นที่อำเภอกุฉินารายณ์จำนวน สองร้อยห้าสิบ ผืน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นางพนิดากัมพูณอยุธยาปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบถุงยังชีพและผ้าห่มกันหนาวแก่ผู้ประสบภัยจำนวนห้าร้อยถุงณที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์อีกทั้งทรงส่งหน่วยแพทย์อาสาเพื่อที่จะไปตรวจสุขภาพให้แก่ประชาชนทั้งในเขตพื้นที่อำเภอยางตลาดและพื้นที่ใกล้เคียงโดยมีนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะให้การต้อนรับ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานลั่นฆ้องชัยเปิดงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี สองห้าห้าห้า ซึ่งเป็นงานประจำปีที่จังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ หก มีนาคม สองห้าห้าห้า ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อหารายได้มอบให้แก่เหล่ากาชาดกาฬสินธุ์นำไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนและประสบภัยธรรมชาติและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์